ขอบคุอาคาไซสบายดีทานผูโ้มพบพ่อครับข้าพเจ้าขมูลอาคาไซคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมมาหาตนาหน่อยได้มือนี้ทานผูส้ม FC อยู่ทางมเมลีเดอมือนี้เดอร์เห็ดตาหน่อยเลยดื้อ <g if le> ผ่านมาเห็ดแต่ตาใหญ่มือนี้ซีเก็บภาพตาหน่อยให้เบิ่งว่าตาหน่อยเห็ดเนื้อสวิตรประจําวันของเราเนะเาะอไปเบิ่งน้ำกันอ่านี่คือส่วนของตาหน่อยได้ทานผูโซมนี่คือขอบคุวบคัวเพลินมเม่นวะ สบายดียดเออยพูดนะเอ็นหน่อยพูดนะเอ็นบอกทานผู้ชมผู้ดเดียววะสองคน,สอง,คนสองวะพูนีนผู้หน่อยเอ็นบอกพู้หนึ่งเป็นองค์เฮียนเลยเป็นองค์เฮียละอออันนี้คือขอบครัวตาหน่อยเด้อทานผู้ชมอ่ะไปเบิง่งอันนี้คือภาพรวมของส่วนตาหน่อยเนาะแล้วก็ปลูกลายอย่างได้อันนี้เบี้ยประกาศซ่อมวะ บรดอัน้นมาบริเวณทองเต๋อ่เตบุญเบียองเตสนานุใช่ไสองหนานมัะเบี้ยม like ันซื well, again, ้อนบ่อ like like ันนั้นกำลังบ่นกะน่อกกำลังเอาลักไปมุ่งดาไปมุ่งเออเอออันนี้คือภาพรวมส่วนของกาหน่อยได้ทันปุษ้ม ก็มีเบียร์พกคมนำเนาะพู้นตาหน่อยนะอยู่พู่นนะกระลังเซียนอันนั้นเพิ่นบ่งพักใหม่ทา่านผู้ชมนี่เมนพักบง่งไปเบิ่งติดตามเบิ่งตาหน่อยครับทุกทชม แล้วก็ปลูกหอมปีนำไำเลท่านผู้ชมเลยเด่นานหอมปีแล,ล้วเป็นพักบงใหม่ก็จเป็นบงหมูบม่บ,บ,บ้านกัดซ่อมบ้านเรื่องห้องเต้หน่อยหองเต้ะ่ะอันนี้พักบงหมู่บ้านนี่ได้ท่านผู้ชมเออตะเล่งพราะว่า โดยปกติบงพักจะบงตอนแรกเนาะการบงตอนตอนเสาร์มันอย่ามันตายเพราะว่าม,มันนั้นมีแต่ตอนเสารเ์เราตื่นขึ้นมาแล้วเราก็มาอ่นปอกนั้นไหมอ้าวมีเดตาหน่อยตาหน่อย,นนอยสบายดีท่านผู้ชมเดสบายดีเอฟซี <laughs> อยู่ทางมาเมลีมอนี้เห็นตาหน่อยเลยดืย้อคอยติดตามเป็นกำลังใจให้แก่ตาหน่อยในการเห็ดสวนกสิกรรมเน่ท่านผู้ชม เออ่วาเอฟซีาทา้งฝั่งไทยเอฟซีทางฝั่ง,งลาวแล้วก็เอฟซีทางมาเลเซียตลอดฮอดเอฟซีทางสหรัฐอเมริกาเนาะติดตามผลงานของตาหน่อยเติมอีกเป็นอีกหนึ่งสาวกจิกรตานหน่อยก็คือน้องของแถวตาใหญ่แหละทานผู้ส้มผ่านมามีเตอรีวิวของตาใหญ่มือนี้มีโอกาสได้ลงมาฮะตาหน่อยเพราะว่าตาหน่อยอยู่พี่เลาะแคบเงื่มทันผู้ช้มอันนี้คือตาฝั่งแคบเงื่มได้เออ และแรงหน่ำที่เราใส่ก็คือซีเมนใส่จากน้ำเงื่มเนาะแต่น้อยใส่น้ำเงื่มอันนี้เราตอกลักกำลังสีมุ่งดังเพราะว่าพักกำลังบ่งใหม่เนาะบ่งแหลวเมื่อวานนี้ลัางน้อยโป้หน่อไม้ขึ้นน้อยใหญ่แท้หน่อคิมสูงว่าหน่อยหรือหน่อไผบ้านหน่อไผ่บาทเออหน่อไผ่บาทเอาละบางทางนี้บ่มีทากที่น้อย <laughs> ย่านมาปลาไปซีมีถ่าเฮ้ยอันนี้ฮักกะจีบใหม่ว่าหน่อยหรือบวงใหม่หโอ,โอ้ของตาใหญ่นะพี่ลึกขนาดเนาะพักมันเนาะงามแทงงงามว่าอันนี้มันห่มบ่หรือมันเป็นอย่างหน่อยเออเห็ดห่างเนะาเนะหาะ่หางเด้อ มันก็งามอยู่ได้ทานผู้สมต่างแต่ว่ามันห่างบอกคือของตาใหญ่ตาใหญ่มันถี่เนาะนี่คือนำน,นำเงื่มทานผู้สมทานผู้สมแน่เพี้ยนนำเงืม่มบอกอูอ้อันนั้นคือนนำเงื่มเนาะอันนี้เลาะตะฟังนำเงืม่มด้วยส่วนตาหน่อยเม็นติดกับแค้มนำเงื่มเลยบอกคือของตาใหญ่ของตาใไงเหม็นใส่หน,น่ำบดาลเนาะเลาตาหน่อยเม็นใส่หน่ำจากนำเงืม่มเอาไปเบิ่งแรงหนำ่ำของตาหน่อยที่ใส่ในการทดสวนทานผู้สม แล้วจะจูบจากนำเงืมเอมี่เนาะจูบจากเสียงยังตาหน่อยเสียงยังเฮือเฮือก็จะหาปลาบะเออดิตาห,หน่อยก็เอามาจากนี่เลยทา่านผู้สมโอ้นำเงือมนะแต่ผู้สมได้ยินเสียงเฮือบะ เชียงเฮือกคือเฮือกกระโนเขาจะหาปลาได้่านป้ชมแล้วก็เอาขึ้นมานีเนาะขึ้นมานีใส่สายยางขื้นมานีแล้วก็มาผักไุทีแข่งช่องแข่งนี่เนาะผักไย่นีแล้วก็สูบไปอีกบาทหนึ่ง <laughs> มาคมว่าพินซ<ม>อง<ม>ต่อ่านผู้ชมสูบแต่น้ำเงื่มขึ้นมา แล้วก็มาลงอ่างนี้เนาะหลังจากได้เต็มทีแล้วก็สูบจากนี้นี่เห็บดบ่อใดตามส่วนบ่อใดตัวที่สองก็สูบไป,ปนี่เนาะก็ไปหดสวนทางนี้มากระบเห็ดซองผักอันนี้คือชีวิตประจำวันของชาตาหน่อยได้ท่านผู้ชมแต่ว่าก็เป็นอีกผู้หนึ่งเศร้าเกษตรกรผู้หนึ่งที่มีความเห่าหันเทิ้งเมนว่าจะเป็นวัยรุ่น จะมีความเห่าหันดีตาหน่อยจักปีแะไรปีนี้นักก้าวศรีปีทานผู้ชมงสาวศรีปีเห็ดสวนมีเฮือนอะไรทานผู้ชมเฮ้ยสามารถปลุกเขือนเป็นของตัวเองอะไรลังบักใหญ่ไดยคลิปก่อนก็แต่โดนแหละค่ะพรเจ้าไปเห็นเพื่อนซองลังเฮียงกันตอนพระเจา้าลกพักของเตะเป็นเพืเ่อนตาใหญ่กับเพื่อนตาหน่อยนะเห็นเฮียงกันอย่านลังบักใหญ่เขื่อนวิล่านะทำผู้ชมสูง มือหนามีโอกาสอะไรจังสีเข้าไปเบิ่งส่วนของพอแล้วอีกเนาะของพอตาหน่อยก็พอตาใหญ่อยู่ไก่กับเพื่อนเราแหละ หน่อยแต่ว่าดุพกแลไๆจักมือจ uh ัง so, อ um, ันนั no. ến, vai, uh ้นเอาออกหน่อยพวกดังสองมือสามคืนเออสองมือครับสามคืนก็ออกไ้เนาะแต่ว่าแต่ว่าเท่าอันกลางคืนเท่าเด็ปลดออกบ่ ปกเลยเนาะเออจนหอดครบเหมือแล้วเขาจะออกบ่เดียวอือสีงสามอือสองสามพักสามพักติดไวทำแต่ที่ไว้โอ้เขาต้องสังเกตเนาะเขาต้องหูอีกหูสังเกตอีกโอ้นี่เอาแกนมันได้หนิเนาะเนี่ยนเอาแกนได้หนินะอืออันนี้ hôm pei thả bư sôm thả ao kèn kìm canh nọ, nãy nhau sút đẹp lời rồi, thưa, chỉ để lái lo, teb, hình hình hình. Này, lô, tưới ừ. si đáy đi nòi, suông nì bo biến bắp riêng phèng lô nưng nà, ừ, để lái lô tưới lẽ đi บงสองเถาวบ่เอ่อเห็ดเองบริจ้างเด้อท่านผู้ชมแต่น้อยบริจ้างเฮงงานเวลาขายพักบงพักยังกะเหม็นเห็ดเองเมืดเหมืนบ่เห็ดเองแน่จ้างแน่เออขันเข่าต <ừ. S 1> ้องการลายกันตองนี้ขันจ้างทอดเตาหมื่นหรือว่าทิปปลายหมื่นเอาจ้างเออทิปหมื่นลงมาแป็นเงินเท่าลูกเองโอ้แต่ใหญ่มือนี้กะบุกสองเถามือนนี้ อันนี้คือวิธีดึงนางทานผู้สมดึงเหลาะตามมันลักเทียนเน่งเลยเห็นและวมอญังเกาะอนา h a n ะลืมซื้อนั่นแหละลุยเนาะลุยบอลลืมลุยล,ลุยคือแคอ่คุนซื้อสมสวัทธาเออ ตัน,นี้จะเอายางหมัดท่านผู้ชมแต่น้อยจะเอายางหมัดยางหมัดบาให้ลมตีเออยางหมัดกะดีแน่นดีขามูลยื่นเห็ดแล้วเราลับมัดแต่สนมันลักเพื่อนบมมัดเพื่อนนะกันล้มมาบ่าได้มันแต่ว่าเพื่อนใส่ลังอันใส่เห็ดเป็นกงนะใส่ออคุ้งเป็น<ช>เล่าใหม่เลยเพื่อนเป็นคุ้งกง,งอั้ หม,มัดหมัดเป็นหยานเอ้วเนาะบอด้มัดมืดบาบาเซาฐานผู้ส้มกะว่ามันเน้นนน้ามันคงแล้วกับบอด้อันนั้นขอบข้เพนังเอาลูกหน่อยนอนอย,อยู่ฐานผู้ส้ม เอ้น่อยอยังบนอน,บนอนกับป้ามาบ่ได้ Bượt thơm sẵn ngang nói nặng no mất chắc mét quá, nàn nặng nặng à, một... khoảng nặng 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 đầy nặng เขาทำแป้งเล่าอันทดสปริงเกอร์เอ้าแปง้งเช็ดลายองใหใชม,มน,นันพอทเช็ดยอืมเอาลง,างลายนดเ็น,เนางานหน่อยเดก็็ยปยัดเฮงงานได้หน่อย <laughs> แดดออกแล้วแจงจ้วเลยอันนี้คือมาติดตามเท่าตะหน่อยเราเห็ดส่วนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้ฐานผู้ชมขอบใจฐานผู้ชมที่ติดตามแต่ตนจนจบเนาะ อ่าสวยเป็นกำลังใจให้แก่ตาหน่อยในการเห็ดส่วนอ่าบา,บายบายตาหน่อย,ยไปก่อนติดตามตาหน่อยตอนต่อไปฐานผู้สม